10% loss ไงคือยอมขายขาดทุนอะไรเงี้ยเพราะว่าเกิดเหตุนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย และเขาก็car is sold for 225,000 นะครับ How much is the loss in baht? เขาบอกว่าเขาขายเนี่ยในราคาเนี่ยเกิดการ loss ไป 10%แสดงว่าราคาขายราคานี้คือราคากี่เปอร์เซ็นต์ครับ ลองตีความแบบข้อที่แล้วดู เริ่มแรกเราต้องให้ cost เป็นเท่าไหร่เสมอ
100ครับ100 100
cost เป็น 100 แล้วมัน loss ไปเท่าไหร่อ่ะ
ลดไป10%ครับ
งั้นจะเหลือเป็น selling price กี่เปอร์เซ็นต์
90%ครับ
นั่นแปลว่าไอ้ราคานี้คือ 90%
ครับ
โจทย์อยากหา loss loss คือกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
10%ครับ
ตั้งคล้ายๆข้อที่แล้วอะครับ sell ไปที่กี่เปอร์เซ็นต์นะ
90ครับ
งั้น 90%เนี้ยคือ 225,000 บาท โจทย์อยากหา
ครับ
loss loss กี่เปอร์เซ็นต์
10ครับ
loss 10เปอร์ 225000 หารด้วยไป
90 คูณครับ
คูณกับ
10ครับ
10 ครับ อ่ะ compute อันนี้มาครับ